อู้ใหญ่เลยครับพี่น้อง ดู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 เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เบิ่งครับ พอได้ลากขึ้นฟังพี่น้อง อู้หูหูหูใหญ่ครับใหญ่ บุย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 ครับ เอา อู้พอได้ลากขึ้นฟังครับ เบิ่งพี่น้องบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับเบิ่ง อู้พอได้ลากขึ้นฟังพอได้ลากขึ้นฟัง อู้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ครับ บุยเบิ่งเบ็ดเฮาครับอุ้ยอุ้ยมีครับมี ตียุกยุกขึ้นนั่นครับนั่นนั่นนั่น เบิ่งครับ โกงป่านี่ใส่ไดครับ อู้หูหูหูพี่น้องพี่น้องพี่น้องอู้หูหู ใหญ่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  อู้ ใหญ่คักเลยครับตัวนี้ครับ ปาดพี่น้อง โอ้คุณครับ ของเขาแห้งอยู่พี่น้องเอา ปูหมอไฟครับมื้อนี้ ลองใส่เบิ่งจักโบกครับโบกใหญ่ๆครับ เบิ่งพี่น้อง อ๋อคักอยู่ครับคักอยู่
สารพัน สารพัน Channel สารพันสารพัน Channel สารพันสารพัน Channel หาไปสุแนวว่าแต่พ่อได้ปนใส่หนูหาปูหาป่าหาปลาไหลได้มาคอยก็เอามาปน หากินแบบไล่สไตล์หามาแนวใดคอยก็เอามาปนยายมายายหายายสีถามคอยมือนี้คอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปน
สวัสดีครับลุงป้าน้าอายายมายายหายายสีสารพันชาแนลครับ หยิบได้เบ็ดคู่ใจครับมื้อนี้เขามาใส่เบ็ดป่าครับ เขาถือเบ็ดมา30หลังครับ โดยเฮียเขียดอีโมเฮาครับ ลองมาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบอบรรยากาศหลังน้ำบกไหมครับหลังพายุเข่าครับพี่น้อง คนอีสานพัดทินหากินทินคนเหนือครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลเนเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับลองมาลุ้นลองมาลุยน้ำกันเลยครับพี่น้องเขียดเท่ากับพร้อมแล้วป่าดีครับพร้อมไปมามาลุ้นน้ำกันครับ เมืองภาพบรรยากาศไม้มื้อนี้ครับ หลังจากน้ำท่วมอยู่2-3 มื้อครับ น้ำเริ่มลดลงในสภาพปกติครับ เบิ่งสภาพไม้โดยรวมครับถือว่าผ่านครับพี่น้องเบิ่งไม้ครับน้ำกำลังลดครับ ว่าแล้วเรามาลุ้นมาลุยกันเลยครับ นี่ครับ หมายที่เฮามั่นใจนี่ครับมันเป็นคลองน้ำเป็นร่องน้ำที่เพิ่นเป้งครับ ป่าทั้งใต้ก็ขึ้นครับทั้งเทิงก็ลงครับพี่น้อง มันมีโอกาสติดหลายครับพี่น้อง นี่ เบิ่งครับ เฮียเขียดเขาก็พร้อมแล้วครับ ป่าเด็กครับพร้อมบ่ เขียดก็เต้นดงดงครับ มายามรอบแรกปลาสิเต้นดงดงบ่พี่น้อง นี่ครับเขียดเฮาครับ เฮาสังเกตเบิ้งนี่ครับพี่น้อง ป่ามันสิเที่ยวขึ้นเที่ยวลงน้ำร่องที่เพิ่นเป้งน้ำนี่แหม่พี่น้องนี่ ป่าทั้งใต้ก็ขึ้นครับ ป่าทั้งเทิงก็ลงครับ บรรยากาศแรงๆครับ ตะเว้นก็สิตกดินครับ หวังว่ามื้อนี้ฝนสิบ่ตกดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเต้นลูกเต้น ครับเขียดเท่ากับพร้อมแล้วครับเต้นดงดงอยู่พี่น้องป่าสิมีบ่ครับ โบราณมันคือว่าในน้ำมีป่าพี่น้องในน้ำมีเข่าครับ หรือสิมีแต่เข่าบ่มีป่าพี่น้องนี่ เขียดเท่ากับพร้อมแล้วครับ นี่ครับลักษณะเขียดเฮาครับ ให้ขาเขียดอยู่ในน้ำครับให้แอวเขียดโพน้ำครับพี่น้องมันก็สิดิ้นอยู่ลักษณะนี้ครับ ปลาคอมาพ่อก็สิสวบเลยครับ นี่พี่น้องเขียดเฮาก็ได้ครับ เต้นดงดงอยู่นี่ครับ ลองมาลุ้นมันติดตามน้ำกันเรื่อยๆครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ พอได้ปนบ่พี่น้อง นี่ครับวิธีใส่ครับ ปักลงครับพี่น้อง ให้แอวเฉียดฮอดน้ำครับนี่ครับ อยู่ลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ให้อยู่ลักษณะนี้ล่ะครับ พี่น้องมีเขียดอยู่น้ำทงไฮทงหน้าครับไปปักไว้เลยครับ ปลาคอมาพ่อก็สิสวบเลยล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆครับ หวังว่ามื้อนี้ฝนสิบ่ตกครับ ถ้าเขาฝนลัดภูเขานั่นมาครับนั่น เป็นอาทิตย์แล้วครับ ของก็มีแดดให้เห็นนี่แหละพี่น้อง เข้ามารอบแรงๆบรรยากาศดีๆครับ นี่เบิ้งเขียดเฮาครับ ปวดใบเขาออกจักน้อยพี่น้อง กะว่าสิมีป่าอยู่แล้วลองมาลุ้นน้ำกันครับ วิธีที่สังเกตหมายครับ พอดี ฟังทั้งนี้มันเป็นเข่าหน้าปังไหมพี่น้อง มันสิเป็นแถวที่เพิ่นเว้นระยะเข่าไว้ล่ะครับที่เพิ่นก้นร่องนั่นล่ะ หรือว่าอย่าก้นร่องนั่นล่ะพี่น้อง ป่ามันสิเที่ยวมาน้ำร่องครับ นี่พี่น้องเบื้องลักษณะครับ ก็คือร่องอย่างสี่ล่ะพี่น้องป่ามันเที่ยวมากครับนี่ เขาก็ใส่ไว้ลักษณะนี้ครับ นี่พี่น้องลักษณะที่เขาใส่ครับ นี่ ป่ามันก็สิมาน้ำร่องนี่ครับนี่ เห็นเฮียมันก็สิสวบปบพี่น้อง ที่ปลาซิวมันเต้นนั่นมันป่าใหญ่สวบมันเด้ครับนั่นนั่นนั่น นั่น หมายพิเศษพี่น้อง นี่ ลองมาลุ้นกันเลยครับ นี่ครับ น้ำไหลออกน้ำไหลเข่าครับ โอ้เหมาะครับ นี่พี่น้องเขียดเท่ากับพร้อมแล้ว นี่ครับ ยังหลังสุดท้ายแล้วล่ะครับพี่น้อง ลองมาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับสิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ครับ ส่วนมากมันสิ ป่ามาเที่ยวน้ำทางน้ำนี่ล่ะพี่น้อง เอาหลังนี่จังไดครับมาลุ้นน้ำกันดู อู้มีป่าครับมีป่าครับ นั่นพี่น้อง เห็ดโจโลอยู่นั่นครับ ก็ถือว่าเป็นป่าเด้ครับนั่น ใส่บ่ใหญ่ก็แม่นป่าครับ เอา มึงพี่น้อง พอได้ปนแล้วล่ะครับพอได้ลากขึ้นฟังพี่น้อง เอา มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มแรกพี่น้อง โอ้ ใส่บักใหญ่ ใหญ่ก็โปมือแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นแต้มเนาะ ถือว่าเป็นแต้มเป็นไส้กันนะครับไส้นี่ก็ได้ครับ ปนพี่น้องปนไส้พอปน โตบักใหญ่ใหญ่ก็โป้มือครับ อู้เบิ่งกระปูเนี่ยพี่น้อง พุ่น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 ตัวหนึ่งครับนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เอานี่ครับกระปูครับ นี่พี่น้องตัวหนึ่งครับ นี่นี่นี่ บ่หมานปลากะหาปูละพี่น้องเบิ่งเนี่ย กระปูพี่น้อง นี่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  นี่พี่น้อง ใส่งามเลยครับนี่ นี่พี่น้อง ป่าบ่หมานก็กินปูก็ได้ดอกครับ นี่นี่นี่ มาเฮ็ดแน่กินเขาก่อนครับ บ่หมานปลาก็กินไปตามสภาพนี่แหละครับ ผู้ใดบอกป่าบ่หมานครับ เฮ็ดจังไดได้พี่น้องบอกเมียว่าสิมากินข้าวทงแล้วครับ ป่าบ่ได้ก็สิได้กินแนวที่มันมีล่ะพี่น้อง บ่หมานป่าพี่น้อง เมนูเด็ดพี่น้อง เติมเกียร์พี่น้อง ลองเบิงลองเบิงปูเฮาสิหอมบ่ครับ โอ้คุณครับ ของเขาแห้งอยู่พี่น้องเอา ปูหม้อไฟครับมื้อนี้ ลองใส่เบิ่งจักโบกครับโบกใหญ่ๆครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้คักอยู่ครับคักอยู่ ขัวปูพี่น้องขัวปู เอา ป่าบ่หมานก็กินปูนี่แหละครับ ขัวปูไฟแดงพี่น้อง มาพี่น้องมากินขัวปูน้ำกันครับ ป่าบ่หมานก็กินปูนี่แหละครับ โอ้ย คักอยู่พี่น้อง โอ้หอมห่วยๆครับ โอ้ หอมห่วยๆพี่น้อง มันหมานเด้อปูเอ้ย มารอบหน้าจะให้ได้กินปูเด้อครับ เอา ให้ปูตะปูมันสองตัวบักใหญ่ครับเอาปูนี่ล่ะพี่น้อง ลุงเนตรพาลุยเพิ่นให้หัวปลาให้ ปลาตัวใหญ่เพิ่นหมานครับ เฮาได้กินปูก็ให้ปูนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมาใส่จักโบกครับ โอ้ แห้งแท้พี่น้อง กระย้อนเฮาใส่แล้วไฟลุกบึ้มบึ้มครับ นี่ครับปูเฮา โอ้มันแล้วครับมันแล้ว ที่ไหนได้กินข้าวกับจีปูพี่น้องโอ้ดมันไหม ครับ เสียงไอ้ไฮ ปูกำลังมันครับ เบิ่งพี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นครับ มันเหลียงไอ้ไฮครับ กินข้าวท่งกินกับหยังกระแซบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิไปตัวเมียว่าจะกินต้มปลาคอแง่หรอกครับ โอ้คุณครับ มันเหลียงไอ้ไฮ ใส่จักโบกกันครับ ก็กินข้าวแซ่บ ใส่โบกใหญ่ๆครับ โอ้ แห้งคักอีหลีพี่น้อง ถ้าสั้นกับเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตกินข้าวให้มันอิ่มกันครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ มาลุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆครับ อยู่วานล่ะครับหาอยู่หากินครับ มือหมานมือบ่หมานครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ปกติกระดิ่นปัวปัวอยู่ไหมพี่น้องมือนี่มิดซีรีครับ นี่พี่น้อง ปกติก็ใส่จังสี่แล้วครับนี่มันป่ามันกินนี่น้ำไหลจังสี่แหละครับ ป่ามันมาซ้อครับ มือนี้บ่ท่านมีแต้มครับมีแต้มน้อยๆเอาไปน้ำกันเรื่อยๆไปน้ำกันเรื่อยๆ เพื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับ เพิ่งพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศงามๆมาฝากคลองน้อยขามห้วยครับ เฮ็ดจังไดเนาะครับพี่น้องเนาะหาอยู่หากินครับ มือหมานหน่อยหมานหลายครับ นี่แหละพี่น้องซื้อมือป่านก็มาซ้อจังซี่แหละครับนี่ เห็นไหมพี่น้องงามงามหลังอยู่แล้วนี่ครับที่เขาใหญ่ลงมาครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเบิ้งครับ เบ็ดนวบนวบอยู่พุ่นครับโอ้แสดงว่าในห่วยได้ผลครับพี่น้อง เอาแล้วครับ เอา ในรอบค่ำคืนครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วคุณนะคุณนะ เอา อุ้ยเบิ่งงามเลยพี่น้อง อู้ใหญ่เลยครับพี่น้อง ดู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 เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เบิ่งครับ พอได้ลากขึ้นฟังพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอามาแล้วมาแล้วพอมีเตรียมฝากพี่ฝากน้องแล้วล่ะครับ บ่แหวแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับหมานหน่อยหมานหลายเป็นเรื่องของการหากินครับพี่น้อง นี่พี่น้องเขียดเท่าเขาสิใส่ไปอีกครับ นี่พี่น้อง ทางน้ำไหลครับ ยามเก้ายามเก้า อย่าลืมนะครับเด้อให้ขาเขียดอยู่ใต้น้ำครับ นี่ครับเขียดกระสิเต้นอยู่ลักษณะนี้ครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ป่ามะพ่อกระสิสวบเลยครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาอีกแล้วครับ เบิ้งครับเบิ้ง โอ้ เบิ้งขั้นเบ็ดครับ นวมน้ำนวมน้ำอยู่พี่น้อง อู้ ใส่ไดครับ มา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  มาเบิ้งครับ อู้หูหูหูใหญ่ครับใหญ่ บุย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 ครับ อ๋อ อู้พอได้ลากขึ้นฟังครับ เบิ้งพี่น้องบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ เบิ้งครับเบิ้ง อู้พอได้ลากขึ้นฟังพอได้ลากขึ้นฟัง อู้ เบิ้งพี่น้อง ใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ บักใหญ่ครับ เอา มาแล้วครับมาแล้วครับ อู้มาอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ้งครับ ว่ามันสิบ่มีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับ หลังจากรอบเว้นเว้นมิดซีรีครับ รอบแรกมีแต้มอีกแล้วครับ โอ้งามงามงามครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วใส่งามครับ พอได้ปนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย นี่ครับ กำดีๆพี่น้อง นี่มาแล้วครับ ได้เทิงปูได้เทิงปลาพี่น้อง ผีบ้าได้ปูครับ โอ้ได้ปลาครับ เอา รอบแรงมาแล้วครับรอบเดือกแล้วพี่น้องว่าเป็นรอบแรงครับ ได้สองแต้มแล้วใส่งามเลยครับ เสียงปัวปะปัวปะอยู่ครับมือนี่ หองก็มีสามแต้มครับกับรอบเว้นๆครับ แต้มน้อยๆแล้วพี่น้องรอบเว้นๆก็ได้ ยังสองหลังอยู่นี่ ยังสองหลังอยู่แล้วนี่เหรอพี่น้อง หากินแบบสำบายครับ เดือกเดือกกับกู้ครับพี่น้อง โอ้หลังนั่นลอนครับ เอา บุ้ยพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่ครับ บุ้ยเบื้องเบียดเฮาครับอุ้ยอุ้ยมีครับนี่ ตียุกยุกขึ้นนั่นครับนั่นนั่นนั่น เบื้องครับ โกงป่านี่ใส่ไดครับ โอ้โหพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้โห ใหญ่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  โอ้ ใหญ่คักเลยครับตัวนี้ครับ ปาดพี่น้อง ปาดตัวพี่น้องเบิ้งตัวนี้ครับ เบิ้งครับ โอ้ใส่ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ครับ เบิ้ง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  เอา มาอีกแล้วครับ แต้มสามแล้วไหมครับพี่น้อง โอ้สะอ่อนครับสะอ่อนครับ ไงครับตัวนี้ครับ ว่าแม่นวูดทั่วครบพี่น้อง เสียงป่าปัวปัวอยู่ครับ ว่าแม่นสิบ่มีแต้มฝากพี่ฝากน้องไหมครับ ที่ไหนได้ครับ เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับ เบิ้งเขียดนะยังเต้นดงดงในสภาพดีครับ เขาสิเอากลับคืนครับ ดีครับ โอ้เขียดกระเต้นอยู่ครับ แห่งบ่มีแนวกินพี่น้อง มี3แต้มครับพูน่ะเต้นโดงโดงอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ้งครับวันนี้ครับ ยามจนว่าล่าไหมพี่น้องจังมีแต้มครับคุณ มีแต่แต้มใหญ่ๆครับมี3แต้มครับ สรุปผลงานครับ มื้อนี้หลังจากเขามาใส่เบ็ดครับ ว่าแม่นสิได้ปลาข้อน้อยตัวเดียวครับ รอบเด็กมี3แต้มครับ
นี่ครับ สรุปผลงานครับ ได้3แต้มใส่งามเลยครับมื้อนี้ นี่จะใส่ใหญ่ๆครับ พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับคุณ จะตัวใหญ่ๆงามๆครับ
มีแต้มอยู่มีแต้มอยู่ ลองมาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับ คลิปหน้าสิพาพี่พาน้องไปหยังลองมาลุ้นน้ำกันครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ